สวัสดีค่ะ อ้อยใจสะใภ้ลูกทุ่งไม้แล้วจ้า วันนี้จะมาชวนทำแผ่นปอเปี๊ยะง่ายๆค่ะ ส่วนผสมมีไม่เยอะเลยค่ะ ก็สไตล์คนไกลบ้าน มาเลยค่ะ มาทำด้วยกันค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปเลย เกลือค่ะ ก็ใส่ไปสักประมาณ อ้อยใส่ไปครึ่งช้อนชานะคะ ก็มีแป้งค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ นี่นะคะ ช้อนหนึ่งค่ะ ลองค่ะ ลอง <laughs> ในวันที่ไม่มีเวลาไปตลาดนะคะ ไม่ได้ไปซื้อของค่ะ ก็มีน้ำเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ 200 น้ำมันพืชค่ะ ใส่ไปช้อนโต๊ะหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวมากรองค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะพักแป้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเราจะมาทำแผ่นกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เดี๋ยวมาทำต่อนะคะ นี่นะคะ พอแป้งนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ข้นประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองทอดกันค่ะ ค่ะ ก็ไฟนะคะ อ้อยจะอยู่ประมาณเบอร์3ค่ะ ก็แต่ละครัวก็ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของอ้อยก็มันจะมีประมาณ9เบอร์ค่ะนี่ค่ะ จะอยู่ประมาณเนี่ยค่ะเบอร์3นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทอดกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองทอดดู วิถีคนไกลบ้านจ้า ช่ว <laughs> งเวลาที่ไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ก็คือว่าไม่ได้ออกไปซื้อของค่ะ ก็ อยากกินก็ต้องทำเองค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ที่ทำให้คนไกลบ้าน <laughs> ได้เรียนรู้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ นี่นะคะ พอซุกมันก็จะร่อนค่ะ ก็จะลอกออกง่ายๆเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะแผ่นก็จะบางๆหน่อยนะคะ ค่ะ ก็จะทำแผ่นต่อไปก็เดี๋ยวเช็ดกระทะนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรเลยค่ะ ก็เช็ดกระทะให้มันสะอาดเฉยๆค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ ใช้ นี่ค่ะ ใช้แป้งนี่นะคะ ปาดลงไปเลย นะคะ ก็ ความหนาความบางก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ คือเองทำกินเองเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ต้องมาต้อง <laughs> ไม่ต้องซีเรียสค่ะ นี่ค่ะ ก็สักแป๊บนึงค่ะ ก็ออยทำสูตรเล็กนะคะ ก็จะได้ประมาณ10แผ่นประมาณนี้ค่ะ10แผ่นนะคะ มันก็จะ นี่ค่ะ แผ่นก็บางดีนะคะ นี่นะคะก็ลอกง่ายๆเลยค่ะ ก่อนทำก็คนแป้งนิดนึงค่ะเดี๋ยวมันจะนอนก้นนะคะ มันอาจจะไม่อร่อยเหมือน ที่เขาขายนะคะแต่ก็ถือว่าเราทำเองมันก็สำหรับกินเองอะค่ะ เราแฟนอ้อยเขาก็ชอบกินเนาะเราก็ขยันทำ <laughs> พอดีช่วงนี้ไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลาไปตลาดนะคะไม่ได้มีเวลาไปร้านเอเชียค่ะ ก็เวลาอยากจะกินก็ มันเหมือนกับแบบความอยากอะค่ะ มันก็ต้องสรรหา แล้วก็ <laughs> นี่แหละค่ะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ทำเองกินเองจ้า มาค่ะ มาทำด้วยกันนะคะ แผ่นบางมากเลยค่ะ นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวอ้อยทำต่อให้เสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้าปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะสูตรคนไกลบ้านนะคะก็ นี่ค่ะเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองเอาไปทำดูเด้อค่ะเด้อเหมาะสำหรับคนไกลบ้านช่วงฉุกเฉินเลยค่ะค่ะ ก็คนไกลบ้านวันนี้ก็มีความสุขกับการ <laughs> ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวมาลองดูค่ะว่าถ้าทอดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็ลองทอดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูค่ะ ความกรอบนะคะ
Sie schreibt aber nicht, wo sie findet.
อ้อยใช้แอปเปิลนะคะลองทอดดูค่ะ อืม